เดี๋ยวมา
3000.
ของแท้เอาซินโชว์เลยตอนนี้ซิงเกิลเผ็ดเป็นนะครับทุกคน
Un rail, c'est 1500, je crois.
มา
เคลียร์ออกเป็นอย่างก็ว่า
<clears throat>
ไม่มันอร่อยอันนี้มันอร่อยสุด
Même plus que 2,5.
โชว์
เออเอาลูกเอากินกินยาสีเบ้าอยู่มั้งเนี่ย
Ouais, 2,5.
Entre 3000 et 6000 mètres
กินน้ำดิ
กระจอกไม่เผ็ด
C'est grand, hein.
เบื่อละ
C'est pour les grosses maisons.
แค่นี้เองมันทำไมไม่ทำเผ็ดกว่านี้อีกอ่ะ
โอเคลูกกินให้เบิร์ดจาน
เคลียร์
มา คน
Différentes maisons.
กินได้ดูอีก
Les différents terrains.
ทำไมเสียงสั่น
มือสั่น
มือกะสั่นสั่นเป็นอย่างลูกแม่ไม่ได้ด่าดอกอะไรกินเลย
ครับครับครับโอโกมาไม่เหมือนกินไม่เอ็มเฉยๆครับ
อืม
เอากินให้อีก
อืมอืมอืม
อืม
เป็นหนักแดง
แดงตรงไหน
เนาะแดงตรงไหน
เนาะ
เนาะ เอาเลยลูกอู้เก่งจังเลย
เอาอีกไหม
มาให้ที่หน่อย
มาเลยนะครับทุกคน
อืมไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดจริงๆนะครับ ทุกคนนี่ดู
เนาะ
เยอะมากเลยนี่
เออ ตอนปลาแดกนี่เดี๋ยวมันจะติดคอเนี่ยเอาออกกัน
Et je pense que la maison.
เออ
Bah, si t'achètes un
สู้ลูกสู้
million, bah, faut une maison au moins un peu, voire deux et demi.
เพื่อยอดวิวหนูสู้ได้
ยอดวิวเหรออ๋อถ้าอย่างนั้นไม่เผ็ดแล้วนะครับทุกคน กินได้
กินได้ เพื่อยอดวิว หนูไม่เผ็ดลูก
ไม่เผ็ด
อืมอืม
Are you sure ห100%ครับทุกคนเอาเส้นชัวร์100%ไม่เผ็ด
Ouais.
อาจจะทำเผ็ดกว่านี้อีกก็ได้นะครับเพราะยังกินได้
Et
จอก
Qu'est-ce qu'il veut faire?
เอาน้ำก่อน
Il y a pas commandé une
กินน้ำทำไมล่ะลูก
คอมันแห้งครับ
คอมันแห้ง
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 Quand on sait à peu près.
ไม่เอาแล้วกินมาไม่ได้แล้ว
Quand on sait à peu près quand il vient,
คอมันแห้งซื่อ
มาแล้วครับของจริงมาแล้ว
เดี๋ยวไปเอานมก่อนเด้อ
ๆบ้า
เออ
แต่ไม่เผ็ด
กินบ่เผ็ดอืมอืมหนูอายุ9 ขวบหนูกินพริก10 เม็ดแล้วนะส้มตำได้ค่ะ
How long do you play now?
เก่งมากเลยลูก
พริก10 เม็ดเลย
It's 9 p.m.
อืม
ออสตินก็กินได้พริก10 เม็ดอะพริกหยวก
Ouais, il reviendra peut-être pour Noël.
Ou si vous allez au ski au Japon,
หืม
Ouais.
en février, ou bien peut-être juste avant, tu vois, genre fin janvier ici.
อะไร แล้ว
Ou
นั่งยืนกินอยู่เนี่ยค่ะ แต่นั่งบะโซน่ะ เจสสิก้า
เป็นอย่าง
จากเป็นนอแตดอีหยังแม่มันบุ
อารมณ์บดี
โอ้กระจอก
อี
รีบมาเขาดะบอก
Ouais, ah,
Tu veux manger quoi?
โบโลน่าชิคเก้น
Que tu veux. Je
กำลังอยากกินเอ้ยกิน
Enfin, quelle heure
อร่อย กิ๊บเอาแม่
21h, 22h.
อืม
Ah ouais? Déjà 21h.
อยากกิน
หนูจะต้มตำส้มตำเป็นยัง
Tu commandes pas la même, toi?
Ouais.
On commande plus le crabe.
เราไม่มีเส้นขนมจีนเหรอ
Ouais, ça peut. Je crois avoir, bon, quand on habitait en Bretagne, je commandais
Mm.
แก้วเส้นข้าวปุ้นเบิดแล้ววะ
ouais, Food Panda, ouais.
เอ้า เบิดแล้ว
Celui-là, je sais pas, je la même.
ถ้าก็นั่งไปบางทีเลยนะแล้วว่ายังเขามากินนี่กู
บอ ชาร์จแบตก่อน
Ah, puis Néo, tu vois, enfin, toi qui n'utilises pas, mais
เฮ็ดตัวดำๆนี่
pour le transport et la bouffe, à chaque fois, tu as des points.
เอาสุดในประเทศ
Et en fait, tu peux acheter avec les
La serviette?
กระจอก มากมาไม่ทำไม่เผ็ดเลย
points, tu as des réductions.
Ouais.
ดูไลฟ์สด
No.
Mais ça va vite, en fait, quand tu utilises le transport et la bouffe.
ครั้งแรก ขอบคุณนะคะ
Ouais.
Someone asked for Jessica to see
What?
you eat.
Why?
You will feel like Austin or no?
No, Oscar's just a baby.
น้อยมากเดี๋ยวโชว์ไม่อยากโชว์อ่ะ
ขิงขิง
Oui,
โชว์
อืม
oui,
แพ้
มามา
oui, oui,
แซ่บ
C'est trop, ça?
Hmm, non.
Mm.
C'est ce qu'il y a?
Mm. Il y a 20 ans, ouais.
Non, j'avais.
นั่งกัน ยืนกินยุ่มย่ำยุ่ม
Je crois que j'ai essayé une fois le ski, mais artificiel, tu vois, genre
ย่ำยุ่มย่ำของนาง อยู่มึงนี่ นี่จังสิ
dans le nord, là, sur les pistes, là.
Ah, Armentières, là, ouais, je en Belgique, là.
Ouais, Wasquehal, ou je sais plus où c'est, pas Armentières.
อื ม
Verviers, Commune, à Commune.
Peut-être, je sais plus.
À Commune.
Et t'as pas de neige, hein, c'est juste, c'est genre.
Ah non, ça
Non.
ลูกชิ้นเอาลงไปย่างเราลงไป
c'est le tapis vert, là.
ลวก
Ouais, c'est ça, ouais.
Ah, ça, c'est près de Lens, c'est
ไหน
Ouais, c'est ça que j'avais essayé, je crois.
Béthune.
Comme ça, ouais.
Ah, t'as pas essayé à Commune, la
อะไรลูก
กินตะบักฮุ้ง
vraie piste de ski.
ตัวบ่เป็ด
บ่เผ็ด
มันไม่เผ็ดแค่บอกว่าเผ็ด
ทำตัวเหมือนองค์ลงเฉยๆ
ทำทรงเฉยๆนี่เผ็ดมากเลย
Tu veux ça?
ทำทรงมาสั้นยังไปเอาน้ำปลามา
Ouais, franchement, je mange les Thaï, ouais.
ให้แม่แน่
C'est quoi?
Bah, c'est ça.
Ah, ça, ouais. C'est genre les.
อืม
C'est genre blanc de poulet un peu, non?
Il y a- Ouais, c'est ça, ouais.
Frit, là.
Someone ask you, just answer.
T'en manges combien?
What?
Il en faut, je sais pas, au moins 3-4, ça suffit, hein.
Il y en a 10.
Is it spicy for Jessica?
Ouais, ça va,
Bota.
Ah, deux.
C'est pas dur.
What?
เฮ้ยอยากอายกิน
I don't like people watching me eat.
นี่ครับ
หืม
อย่าเอาโทรศัพท์
อ้าว
อย่าโทรศัพท์นี่ไลฟ์สดเฟซบุ๊กอีกเด้อ
เป็นหยัง
เพราะแต่เป็นผีตาโขน
Et vous savez chambre.
มันดำ
อยู่กินไหม
อู้ระเบิงเป็นหยังอู้เอ้ยข่อยบ่ได้ดำปานนั้นดอกอู้
ว้าวยี่
จ้ะ
เหมือนฐานเลย
โอ้ my god
โอ้โห
Pancake.
what the fuck ยังไปหาอะไรสดอู้ my god
ปาด
Not yet.
อูแต่บักออดขนาดบักออดยังดำ
อือหือ
Then I like.
โอ้
Time.
โอ้ยยีได้ใส่เสื้อไหมเนี่ย
ไม่
นี่ใส่เสื้อทีนึง
บอกอ๋อ
Yeah.
เกี่ยวถอดเสื้อ
มันไม่มีอังกฤษหรอ
อือหือ
Yeah.
เออมันก็ดำอิหลีเนาะ
อู้
What is that? There's no fries here, yeah?
Like
เลอะเลอะเลยบอกไม่
มันดำมากเลยอ่ะ
Ah, tu prends pas les épicés, toi, non?
อย่าให้เฮ็ดอีกจะเสือ เจ้าใช้เอฟเฟกต์หรือว่าอย่างเงี้ย
ก็ กูไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ดอกแก้ว
Non, les tags.
ใส่เอฟเฟกต์นี่ตายห่าอีกละ
อู้
Non, parce que je crois que tu peux les prendre en normal ou en
อืม
หรือเบิ่งหลานนั้น
épicé.
บักออด
Ah, hot. Yeah.
หลานก็บ่ได้ดำ
อีหลี
Moi, je prends en sauce olive, moi.
เปลี่ยน โทรศัพท์ ฟังดีๆ
เปลี่ยนมาเป็นร้อยเครื่องก็คือเก่าแหละไอโฟนมึงน่ะ
โยนทิ้งเลยมาไหม
เอาไปให้ป๋าไลฟ์สดคุณ
ลงน้ำ
อู้
กินเฟอร์บ่
C'est quoi son truc de pancake, là?
เป็นตาแซ่บเนาะ
Je sais pas, je vais regarder. Attends, je continue à regarder.
กาแฟซื้อสองแถมหนึ่งเด้อมูเจ้าเด้อ ราคาสิปรับขึ้นอีกแล้วเด้อ
Ah, ils vendent du poisson aussi? Je savais même pas.
บ่ขึ้นบ่ได้เด้อ
Crispy fish.
เงินเฟ้อ ของแพง
They cannot see your pancake. You have to look.
ขายราคาเขาบ่ได้
หิวบ่ หึ หิวบ่ มาบ่หยิบ
กินแล้ว
เจเดนอยู่ไหน
อยู่นี่อู้
รับแล้ว
คิวชีส
มีเลยเหรอ
มีพาไปหาหมอแล้ว ตัวร้อนแล้วนะ
ตัวอุ่นๆเช็คแล้วเช็คแล้วตะกี้นี้
เป็น อาลาเป็นห้องไหน
เป็นห้องไหน
หึ
มัน
มาไหม
เงี้ยอัน จมูกนะแม่
แม่น
ก็มึงดำแพง
เป็นพี่ก้อง
คนอื่นเอาถิ่มเลยนะโทรศัพท์เครื่องนี้นะ อย่าหาอะไรอีกกระเทือน
ดำแบบสุดๆน่ะ
เรื่องก็ไม่ได้ดำขนาดนั้นดอกถามเอฟซี
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
Ça va les poissons blancs sont toujours vivants?
มึงโลด
Non.
ไม่ก็ ดำ เกิน
Vous avez trouvé le bon système?
Ouais, c'est bon. C'est des filtres et tout, en fait, quoi.
อืม
12
อร่อยค่ะ
Et l'eau, elle est claire ou?
ตอนนี้เหลือแค่มะเขือเทศ
Ouais,
เส้นหมดแล้ว
ça va, ouais, ça.
เดี๋ยว
เอ้า
T'es à Iona Beach Club, tu sais, sur le bateau là.
พี่ซื้อของมาจากไวท์คอนเนคชั่นอยู่ไหน แก้ว
C'est cool. Ouais.
มันมีหมูคุโรบุตะอยู่
ขอทิชชู่หน่อย จ้า
Un jour, vous allez à Phuket, un endroit là, ici.
Ouais.
มีหมูอย่างกับทางเขาเอ้ยเบิ่งกล้องเจ้าดำปานนี้แล้ว
มันมีอยู่เด้
Ok, je mets 5 piquants et 5 normal.
แม่บีกินเค็มจัด เส้นขนมจีนอ่ะมันดูดน้ำใส่น้ำปลาไปมันก็หาย
เขาเรียกว่ากลมกลม
ก็เลยจะต้อง อาแก้วคือพี่หลอกเอง
En sauce, toi?
คันบ่ติเรื่องใช้งานนะ
Je suis en train de regarder, mais c'est
Il y a mayonnaise épicée.
บ่ซื้อมาใส่ดอก
mayonnaise à l'ail.
Ouais, ça j'aime bien comme ça.
C'est ça.
ปานคนไปเผาถ่านขาย
คือ อาชีพพ่อจะล้อเล่น
เออ <laughs> อีหลี อาชีพ
Tu vas aller en
France pour Noël?
Je sais pas, peut-être.
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดเหมือนอาร์ตี้บอก
On pensait peut-être.
À deux ou toute la famille?
Non, avec les enfants.
อืม
Je sais pas,
On verra.
บ่มีผู้ใดบอกกับ เจ้า
On verra.
อีหลีบ่มีผู้ใดบอกกับกูอีหลี
On va décider.
มาเบิ่งกูกินอีหลีเด้
เจ้าเฮ็ดรายการกินไป
Tu veux une frite ou un truc comme ça à côté? Une frite ou...
แก้วมึงก็ดูสภาพกูกินสิ
Tu veux un truc?
นี่คืออาการที่นางบีอร่อยมากแล้วนะคะ
Très durci.
ก็ทำท่าบ่ได้บ่
Tu veux.
ทำทางให้
Go buy Coca-Cola. The shop in front.
อืม
อะไรเอ้ยทามิลีเนี่ยตั้งแต่
Il y a des frites.
มึงเกิดมามึงเคยเห็นกูกินทั้งทันบ่
อืมมีแต่ข่อยกิน
นี่คืออาการของนางบีกินนี่คืออร่อยที่สุดแล้วนะคะมุเจ้าค่ะแต่นางบีอาการในซัมนี่ไหม แซ่บนะคะยอมรับเลยค่ะว่าอร่อยแล้วก็อร่อยมากด้วย
Jameson, Ina,
แต่อาการที่จะให้แบบว่ามัน
where is your timer?
แบบ
It's 1 hour already.
ว้า
กินกระเทียม
อืม อย่าเฮ็ดจังซั่น มันบ่เข้ากับเจ้าของ
ก็กูเฮ็ดบ่เป็นอีหลีมูเจ้าอีหลีค่ะ อีหลี แต่นี่คืออาการที่น้องบีกินแล้ว อร่อยจริงๆแล้วค่ะแต่สิให้อาการแบบ เฮ็ดให้มันแสบไปกว่านี้นางบีเฮ็ดบ่เป็นอีหลีค่ะมูเจ้าค่ะนางบีทำไม่ได้ นี่คืออย่างลูก
Someone took one of my chip things.
แต่นี่คือแบบว่า
I go.
แซ่บแล้ว
Yeah.
อร่อยมากที่สุดก็ได้ซ้ำนี่ค่ะมูเจ้าขา
อะไร
โอเค
สิให้แซ่บ
อะไรกินขนมเขาเหรอ
แล้วก็ให้หูตาสวดจังซี่นะคะ ให้ตาสวดหูสวดจังซี่นางบีขอโทษด้วยนะคะนางบีเฮ็ดบ่ได้อีหลี เฮ็ดบ่ได้อีหลีจ้ะมื้อเจ้า กินได้ซ้ำนี่ กินได้ซ้ำนี่ เพราะพ่อแม่ นะคะนางบีจำได้จำคำพ่อแม่ที่เคยสอนได้เลยค่ะว่า เวลากินให้กินดีๆเพิ่นว่าจังซี่จำมาตลอดค่ะเพราะว่าพ่อแม่สอนมาตลอด นะคะในเรื่องนี้ พ่อแม่นางบีก็ไม่ใช่ผู้มากแลกดีอะไรหรอกค่ะ
What? No.
บ่แม่นผู้
It's 16 minutes over now.
ดี ตีน แดงมาแต่ใสไม่ใช่ค่ะ
It means tomorrow is 15 minutes.
แต่พ่อแม่นางบีแม่นางบีโดยเฉพาะแม่นางบีจะสอนเสมอค่ะว่า
8:30.
อัน
Yeah?
เวลากินอี หยังนะให้กินดีๆ
Yeah, because you will finish in 14 minutes.
อย่าสิกิน
Yeah, it will be 9:30.
มุมมามอย่าสิกินคือจังคนตายอึดตายอยากเพิ่นว่าจังซี่ มันบ่ได้มันเบิ่งบ่ดีอันนี้คือแม่นางบีสอนมา
Okay, comment du coup?
บัดนี้เฮาก็เลยแบบว่า
You want something more or no?
เฮาก็เลยแบบจำนะคะมื้อเจ้าขาแต่ไม่ได้ว่าหมายถึงว่า คนที่กินแล้วคำใหญ่ๆบ่ได้หมายความว่าเจ้าไร้มารยาทเนาะมื้อเจ้าเนาะไม่ค่ะแต่อันนี้นางบีพูดถึงกรณีที่พ่อแม่นางบีเพิ่นสอนมา จังซี่ ซ้ำนี่เองค่ะมื้อเจ้าขา บ่ได้แบบว่า
Better not ask for one.
บ่ได้ว่าให้ผู้ใดค่ะ
Jensen, you have pizza here, don't you?
เนาะ
Hey, time you have one, not two.
Jensen,
Can you please I know.
stop the game.
ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ติดตามนางบีอีหลีมาแบบ หลายๆปียังซี่หรือว่ามาดูนางบีไลฟ์เวลานางบีทานอาหารนะคะมื้อเช้าขา ทุกคนก็จะเห็นนางบีกินได้ซ้ำนี่ นะคะกินแบบนี้นะคะกิน ต่อให้อาหารจะอร่อยระดับ ที่อร่อยที่สุดในโลกก็ตามแต่นางบีเองก็กินได้ซ้ำนี่ อาการมันได้จังเลยเคยมี FC บอกว่า ให้นางบีทำ อย่างรายการกินใช่ไหมให้กินให้ดูหน่อย นางบีปฏิเสธเลยนะคะว่านางบีทำไม่ได้ ให้นางบีกิน นางบีก็กินแค่นี้ กินได้ซ้ำนี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ จะให้นางบีกินแบบแซ่บคือจังเขาเจ้าเฮ็ดนะคะนางบีทำไม่ได้เพราะว่านางบีไม่ใช่สายกิน นางบีบ่แม่นสายกินนางบีเป็นสายที่แบบ สายด่า ผัว จังซี่แหมด่าลูกด่าผัว ให้นางบีเว้าจังซี่ใครแน่ค่ะ